สวัสดีค่ะทุกคน เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็ประมาณ สาม ปีที่แล้ว กะทินั่งอยู่ในบ้านแล้วได้ยินเสียงดังมากๆ เสียงคล้ายๆแมลง แล้วมันดังไม่หยุด ดังแบบไม่เคยได้ยินมาก่อน เลยต้องออกไปดูว่ามันคืออะไร พอออกไปก็ตามต้นเสียงไปก็ไปหยุดอยู่ที่ต้นไม้ใหญ่ๆต้นหนึ่ง มองไปแมลงเพียบค่ะ เป็นร้อย แล้วพอเราเข้าไปใกล้เสียงมันยิ่งแสบแก้วหูมันดังมากๆ ดังไม่หยุดเลย กะทิเลยเดินเข้ามาที่บ้านแล้วก็ไปค้นดู ปรากฏว่าไอ้เจ้าแมลงตัวนี้เนี่ย มันก็เรียกว่า periodical cicadas นะคะ หรือภาษาไทยก็คือจักจั่นนั่นเอง กะทิเรียกจักจั่นดีกว่าง่ายกว่านะ จักจั่นประเภทนี้มี สิบห้า สายพันธุ์นะคะ และที่เราเห็นเนี่ยเรียกว่า Brood ten คือเป็นพันธุ์ที่สิบนะคะ กะทิเรียกมันว่า Brood ten ก็แล้วกันนะคะ ที่มหัศจรรย์ของ Brood ten เนี่ย เราจะเห็นมันได้เฉพาะแค่ทุกๆ สิบเจ็ด ปีเท่านั้น มันไม่ได้ให้เราเห็นทุกปีนะคะ แล้วช่วงเดือนที่เราจะเห็นมันก็คือเป็นช่วงประมาณปลายๆพฤษภาจนถึงต้นมิถุนายนนะคะ แล้วก็เห็นแค่บางรัฐเท่านั้นค่ะเพื่อนๆ ตัวอย่างเช่นรัฐเพนซิลเวเนีย อินเดียนา เทนเนสซี แล้วก็นอร์เทิร์นเวอร์จิเนีย เป็นไงคะทุกคน สีส้มๆ เขียวๆ กลมกลืนไปกับต้นไม้นะคะ เหมือนจะน่ารัก แต่ถ้าเราอยู่ข้างนอกเนี่ย อยู่ได้ไม่นานค่ะ เพราะเสียงมันแสบแก้วหูมาก ต้องกลับเข้าไปที่บ้าน วงจรของไอ้เจ้าบรูคเทนเนี่ยนะคะ เขาก็จะหาเวลาอากาศเหมาะสม ก็ขึ้นมาบนพื้นดิน มาผสมพันธุ์ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วก็จะวางไข่ลงไปใน ฝังไข่ลงไปในดินที่ชื้นๆ ส่วนตัวเขาเองก็จะตายมลายไปนะคะ ไข่ก็เจริญเติบโตอยู่ใต้ดินนะคะ รอเวลาอีก สิบเจ็ด ปีกลับขึ้นมาใหม่ วงจรก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ นักวิทยาศาสตร์ก็บอกไว้ว่าการที่จักจั่นเนี่ยเอาไข่ไปฝังลงไปในดินเนี่ย เพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงนะคะ จากสัตว์นักล่าทั้งหลาย ปีที่กะทิเห็นนี่คือปี สองพันยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมคะ อีก สิบเจ็ด ปีก็คือ สองพันสามสิบแปด ในสี่รัฐที่กะทิพูดถึงเนี่ยจะได้เห็นมันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทุกคนคะ สำหรับสีสันของแมลงและธรรมชาตินี่ เอาเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวความรู้เยอะๆเกินไปบางทีมันก็อาจจะน่าเบื่อ เอาเท่านี้ค่ะ เราวกกลับเข้ามาที่คดีกกอกกันดีกว่าค่ะ กะทิได้ไปดูคลิปตัดของน้าไหลนะคะน้าไหลจากช่องพยานที่วิเคราะห์นะคะ กะทิเลยอดที่จะหยิบมาพูดไม่ได้ ในช่วงที่คุณไหลแกบอกว่าสองหลานไปกอดยาย คนที่จะ ร้อนๆกะทิจำคำพูดไม่ได้แต่ประมาณว่าคนที่จะไม่ชอบก็คือ ผู้สูญเสีย นี่คืออีก จุดหนึ่งที่กะทิจะชี้นะคะ ไม่เฉพาะน้าไหลนะคะ คนที่มีอคติต่อสาวิตรี ไม่ว่าสาวิตรีจะพูดอะไรเนี่ยผิดหมด แม้แต่สาวิตรีไม่พูด เหมือนกับอันนี้นะคะที่สองหลานกอดยาย แม้แต่สาวิตรีไม่ได้ออกคอมเมนต์อะไร ก็จะมีคนอย่างเช่นน้าไหล มา เดาความรู้สึกสาวิตรีแทนสาวิตรีและส่วนใหญ่ก็คือเดาในแง่ลบว่าสาวิตรี เห็นภาพแล้วจะต้องไม่ชอบไม่พอใจ ไม่ใช่น้าไหลคนเดียวนะคะคนที่ไม่ชอบสาวิตรีหลายคนเนี่ยแม้แต่สาวิตรีจะไม่พูดเนี่ยคนเหล่านั้นมักจะใช้ความคิดเห็นส่วนตัวเดาว่าสาวิตรีจะต้องคิดร้ายอย่างนี้คิดร้ายอย่างนั้นซึ่ง มันจะถูกหรือผิด คุณจะรู้ได้ยังไงคุณทำลายภาพลักษณ์เขาด้วยคำพูดตัวคุณเองทั้งๆที่ยังพิสูจน์ไม่ได้ว่าเขาคิดแบบนั้นหรือเปล่ากะทิก็ยังเหมือนเดิมค่ะที่มาก็คือมาตามคดีมารอดูผลของคดีน้องชมพู่ เรื่องยุ้มยิ้มหรือเรื่องส่วนตัวลึกๆเนี่ยกะทิไม่อยากที่จะคอมเมนต์แต่ในบางจุดแบบนี้เนี่ยมันเกินไป มันอดไม่ได้ที่จะออกมาพูดนะคะ และกะทิก็บอกอยู่เสมอว่ายืนอยู่ข้างแม่สากับน้องสดิ้ง กะทิ ในคดีนี้กะทิไม่ได้บอกว่ากะทิเป็นกลางกะทิไม่ต้องการที่จะพูดว่ากะทิเป็นกลางแต่ในความเป็นกลางของกะทิแล้ว เ, เน้น ตำหนิอยู่ฝ่ายเดียว แล้วโดยเฉพาะไม่ว่าแม่สาจะทำอะไรบางครั้งเนี่ย มีแต่ข้อเสีย สำหรับพวกที่มีอคติข้อดีของแม่สาคนเหล่านั้นไม่เคยหยิบขึ้นมาพูด นะคะ ในสังคมของโลกออนไลน์เนี่ยมันก็เหมือนสังคมปกติที่มันจะมีกระทบกระทั่งมีความเกลียดชังมีความไม่พอใจกัน แต่ว่า จุดยืนที่รอความยุติธรรมเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปจริงเหรอคะเพียงเพราะว่าเราส่วนตัวเราเริ่มไม่พอใจผู้สูญเสีย ผลของคดีถ้ามันเปลี่ยนแปลงไปจากจุดยืนที่เราเคยบอกว่าเรามารอความยุติธรรมคุณจะสามารถหัวเราะเยาะผู้สูญเสียได้จริงเหรอคะ คำแนะนำของกะทิคืออย่ารีบหัวเราะเยาะใครล่วงหน้าค่ะ มันไม่ได้บ่งบอกถึงตัวผู้อื่นมันบ่งบอกถึงตัวผู้พูดเอง ทุกคนคะถ้าบังเอิญทุกคนเคยสังเกต จะเห็นว่ากะทิเนี่ยเวลาไปคอมเมนต์ช่องไหนกะทิไม่เคยใช้คำว่าโง่กับใคร นะคะไม่เคยไปว่าใครว่าโง่สาเหตุแรกเพราะว่า กะทิก็เชื่อเหมือนหลายๆคนที่บอกว่า คนเรามันไม่ได้โง่ไปทุกเรื่องเขาโง่เรื่องหนึ่งเขาอาจจะไปฉลาดอีกเรื่องหนึ่ง สาเหตุที่สองที่กะทิไม่ว่าใครว่าโง่เพราะว่า กะทิ คิดว่าตัวเองไม่ฉลาดมากพอที่จะไปด่าคนอื่นว่าโง่ สาเหตุข้อที่สาม กะทิเจอคนที่เก่งและฉลาดมากๆมาแล้ว เราจึงรู้ว่ามีคนที่ฉลาดกว่าเราเยอะ กะทิเลยไม่กล้าที่จะไปว่าใครว่าโง่นะคะ แต่ที่เกริ่นถึงเรื่องนี้เพราะว่า สุภาษิตที่กะทิจะปิดท้ายคลิปนี้เนี่ย มันมีเกี่ยวกับเรื่องฉลาดเรื่องโง่นะคะ คนเราถ่อมตัวไว้ไม่เสียหาย เรียนรู้เพิ่มเติมในตัวเราดีกว่าไปกดคนอื่นให้ต่ำลง สุภาษิตปิดท้ายคลิปนี้เป็นของ แอฟริกันนะคะ กะทิพยายามจะแปลให้มันสละสลวยนะคะ เขาบอกว่าเพื่อนๆหลายคนอาจจะเคยได้ยินแล้วนะคะ เขาบอกว่าคนฉลาดมักจะคิดว่าตัวเอง ไม่รู้ทุกเรื่องบนโลกนี้ แต่คนโง่มักจะคิดว่าตัวเองรู้ทุกๆเรื่องบนโลกใบนี้ ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามกะทิทุกๆคลิป ทุกๆคอมเมนต์กะทิซาบซึ้งใจขอบพระคุณมากๆค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ